ไม่ดูดอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับที่ชาร์จ iPhone นะครับ รุ่นเก่า
ให้ปล่อยกิน
เดี๋ยวผมขอโฟกัสกล้องนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่เห็นกัน โฟกัสได้แล้วนี่คือ
แต่ไม่ได้ฟังเพลง
Apple นะครับ ต่อกับเป็น Apple เก่าหน่อยนะครับ ผมลองเสียบดู
โดน
เราสังเกตนะครับ เสียบแล้ว ชาร์จแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องเทสไฟนะครับ ถ้าเราต่อเห็นไหมครับ มีอาการไฟรั่วเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราสลับสาย สลับนะครับ รับเสร็จก็ลองมาเช็คดูนะครับ มีไฟรั่วนิดหน่อยนะครับ ก็ยังรั่วอยู่ดีนะครับ ผู้ใช้ iPhone ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใส่แท้นะครับ แต่ก็สายนี้น่าจะไม่เกี่ยวกัน ระวังหน่อยนะครับ
อืม